ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
รานมากท่านผู้ชม แล้วก็
สารสารหน่อย
มีโครงการที่เทศบาลไฮหย่อง จะได้วางแผนสำหรับการ ทำสนามสวนสาธารณะแห่งนี้ให้เป็น สนามกีฬา รอบหนองน้ำแล้วก็เป็นปรับปรุงให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เป็นความคิดที่ดีมาก ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลไฮหย่องนะครับ
ครับ
อันชื่อวันได้แต่ก็ครับท่านนายก
นายสมชายสัพพโส
นายสมชายเนาะพี่สมชายอันมื้อนี้อันพาคณะมาเบิ่งนี่เบิ่งอันมีโครงการเฮ็ดหนองน้ำนี่เฮ็ดอย่างครับ
เอ่อคือรอบบริเวณหนองปลาเนี่ย จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต
อืม
แล้วก็เลยเชิญทีมงานมาดูข้อเท็จจริง
อืม พื้นที่ขนาดกว้างใหญ่ขนาดไหนครับหนอง
พื้นที่บริเวณหนองปลาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ไร่
โอ้โหโอ้สุดยอดเลย
ครับ ครับ
อืมมองเห็นทำเลเนี่ยมันสวยงามที่สุดเลยนะที่ไปดูมาหลายที่แล้วนี่
ครับ ถ้าถ้าถ้าเราปรับ
โอ้ดีมาก ครับ
บริเวณพื้นที่ได้เนี่ยโอ้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนได้สบายเลย
ครับผม ครับผมครับผมเอ่อน่าจะเห็น ปีสองปีเนี่ยเนาะอ่า
ครับโอ้ถ้าได้มา
อ่า
ประชาชนจะได้มีแหล่งท่องเที่ยวแล้วมันอยู่ใกล้กับวัดด้วย
ครับผมครับผม ท่าน ท่านประธานสภาวัฒนธรรมสกลนครครับมองเห็นหนองน้ำที่ท่านนายกพามาดูแล้วนี่รู้มีความเห็นยังไงครับ
เป็นเป็นสุดยอดเลยสำหรับวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นน่าจะมีการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมอันดีงาม อของทุกปีก็คือผีโขนนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งบริเวณรอบๆตรงนี้เนี่ยมันน่าจะถ้าทำได้นะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อมูลค่าเพิ่มทางด้านวัฒนธรรมตลอดจนทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่นได้ด้วยครับ
ผมนะคิดถึงพม่าเลยนะ
ครับ
แห่กฐินทางเรือ
ครับ
อันนี้ก็จะมีการแข่งเรือแล้วก็เป็นลอยกระทงบ้างหรือการชกมวยทะเลอะไรอย่างนี้นะครับกีฬาพื้นบ้านเรา
ครับ มันมันพร้อมบริเวณพร้อมหมดเลย
อื ม
ที่ใกล้ๆก็เป็น
น่าน่าน่าจะให้การ
วัดวัด ชื่อดังด้วยวัดหลวงปู่แหวน
วัดหลวงปู่แหวนเนาะ
อ่าครับวัดป่าหลวงปู่แหวนคนก็มาวัดเยอะแต่ละวันละวัน
อืม อืม ครับผมครับผม
สายหลวงปู่มั่นนะ
โอกาสหน้าเห็นจะได้มารบกวนท่านนายกให้พาทัวร์
ครับครับครับ
<laughs> วันนี้เอาข้าวข้าวกล่าวขอบขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่อีก
ครับผมครับผมโอเคครับ
ข้อเท็จจริงว่าเราจะพัฒนาจุดไหนจุดไหนด้วย
ท่านนายกเอาเต็มที่เลย
นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้านบอกครับบ้านเป็นเป็นหมู่บ้านไหน
ครับ บ้านของบ้านหมู่สิบห้า
บ้านหยังเกาะ
บ้านอุ่มเมาหมู่สิบห้า
อุ้มเมาหมู่สิบห้าเนาะ
ครับ
ซื้อหนองน้ำหยังอันนี้นะ
วันนี้ หนองบักดอนครับ
หนองบักดอน
ครับ
บักดอนคือหยัง
อันนี้ผมก็บ่จักผมอาจจะถามทางไทยบ้านหมอนี่ดอน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเพิ่นเนาะ
อ่าอ่า
หนองบักดอนครับ
หนองบักดอนบ่
ครับหนองบักดอน
บักบักดอนไม่หยังคือบักดอน
ครับควายควายดอนครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนตั้งแต่ปู่ย่านะครับ
เว้าบ้านเฮาเว้าบ้านเฮา
ครับบ้านเฮาอะนะ
เออ
เออเพิ่นเห็นควายดอนเล่นน้ำอยู่เนี่ย สมัยที่ เล่นไปเล่นมาหายควายดอนบ่เห็นตัว
แต่จักเป็นของไผบอกควายอันนั้นน่ะ
ควายนั่นหายไปเลยบ่มีควายไผแต่เห็นเป็นตัวควายเล่นน้ำ
เห็นเห็นลายเทืออยู่
ครับตะกี้นะโบราณเพิ่นนะครับ
โบราณเว้าโอ้
ก็เลย ได้ชื่อว่าหนองบักดอน
หนองบักดอนนะ
ควายดอนนะครับ
ควายดอนเนาะโอ้เลยปั้นลูกควาย
ครับ ครับ
ควายดอนควายดอนคือควายเผือกเนาะภาษาภาคกลางเนาะ
ครับ ควายเผือกครับควายเผือก
มีพื้นที่กว้างเท่าไหร่ครับ
หกร้อยยี่สิบสองไร่ครับ
หกร้อยยี่สิบสองไร่อืมมาเบิกไกลๆมา
ครับ ไปพุ่นนะครับไปพุ่นหกร้อยยี่สิบสองไร่ ครับหกร้อยยี่สิบ
พื้นที่อันนี้นะหกร้อยยี่สิบสองไร่ เอาไป
อ่าครับหกร้อยยี่สิบสองไร่ครับ
โอ้ แล้วอัน คือมีสะดุ้งใหญ่เนาะ
โอ้สะดุ้งใหญ่นี่พี่น้องชาวบ้านอุเมาครับ มาทำมาหากินนะครับฤดูกาลนี้เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านครับ
อืม อืมพาไปเบิ่งดูครับพาไป
ครับได้ครับ โอ้บอกปลา ปลาก็ได้ของคุณตกมาใหม่ๆครับปลา
ไปเบิ่งซะก่อนไปเบิ่ง
ครับ
โอ้ยลืมถามชื่อว่าชื่อชื่ออ้ายหยังก็
ภูลินครับภูลินตีสร้อย
ไอ้ไอ้ภูรินเนาะนามสกุลหยังเหรอ
ตีสร้อยครับ
เป็นทำงานเป็น
เป็น
หยังนายกบอกหรือผู้ใหญ่
ครับสมาชิกสภาครับสทครับ
โอ้สมาชิกสภาเนาะคนบ้านอันนี้บ่
วัดอุเมาครับ
บ้านอุ้มเมาเนาะเออไปไปพาไปเบิ่งสะดุ้งใหญ่เนาะ ผมก็เห็นหนองหลายแท้มาตั้งสามหนองเลยได้นี่ สะดุ้งใหญ่โย้ยไม่หยังโย้ยนี่ไม่หยังใหญ่โย้ยนี่ไม่หยัง
ไทยย้อยครับ
โอ
ไท้ยย้อย
ไทยโย้ยเนาะ
เว้าย้อยนะครับ พูดภาษาย้อย
ภาษาโย้ยเนาะ
ภาษาภาษาบ้านนี่คือเว้าย้อย
เว้าโย้ยเนาะบ่ม
ครับคล้ายๆกับอากาศอำนวยครับ
โอ้เอาไปเบิ่งดูฮะ อันนั้นก็เสื้อดำนั่นก็เป็นโย้ยบ่ฮะนะ เป็นโย้ยบ่มา
ลูกหลานนั่น ย่าผมมาวงกาฬสินธุ์
อ่าผมมาวงกาฬสินธุ์
บ้านไหหย่อง
อาจารย์นั่น
คนมันให้ย่องบ่วงกาฬสินธุ์น่ะ
อาจารย์เลือพงษ์เนี่ย
โอ
อาจารย์
้
วงกาฬสินธุ์
รณวิทย์ รณวิทย์วงกาฬสินธุ์
ครับ
เป็นลูกเขยเพิ่น
เออ อันเดี๋ยวถามก่อนว่าเป็นหยังคือพากันเฮ็ดสะดุ้งใหญ่ยักษ์แท้นี่ตั้งแต่เกิดมาก็หาก็เห็นนี่ล่ะป่ามันหลายบ่หรือแนวใด
หลายครับ ยกแต่เทื่อได้เทื่อละ ห้าโลสิบโลก็มีครับยกขึ้นนะ
โอ้เป็นป่าป่าป้อยหรือป่าธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติ
มีหยังแน่ป่าหยังแน่พอบอกชนิดได้บ่
โอ้ปลาขาวปลากระบอก มีคุปลาครับ
อืม
อ่า
ผมว่าขาดอย่างหนึ่ง
ปลาธรรมชาติครับ
ต้องต้องขาดอย่างหนึ่งปลาท่องโก
<laughs> เด็กเดี๋ยวนี้นะเขาได้ขายคุณมือครับนี่
เดี๋ยวอัน
เมื่อเช้าซื้อเขาหากโล
สัมปทานบบอัน
บ่ครับ แล้วแต่ไผนำมาเห็ดมี
ไผมีปัญญาก็มาสร้างเอา
มาเห็ดเลยครับ
โอ้ไผมีปัญญาก็สร้างเอาอื
เอา
ไปกินกลางน้ำเหรอโอ้ยมันเยอะมาก
ม ครับครับโอ้ อันหนองอันนี้นะเออชื่อหนองหนองบักดอนนี่นะ
น้องบักดอนครับ
หนองบักดอนนี่นั่นมันเป็นหนองคุดหรือว่าเกิดโดยธรรมชาติ
เมื่อก่อนเป็นหนองเกิดโดยธรรมชาติครับช่วงหลังเนี่ยก็ได้งบมาปี ปีปีก่อนนะครับได้งบมาสิบเอ็ดล้านครับ
ได้มาสิบเอ็ดล้าน
ได้งบมาสิบเอ็ดล้านก็มาขุดลอกหนองนะครับเนี่ยขุดลงไปอีก
อืม
ครับ งบสิบเอ็ดล้านขุดลอกใหม่ทำใหม่
เออ อืม โอ้หกร้อยกว่าไร่นี่หกร้อยยี่สิบสองไร่นี่
ครับ เดี๋ยวนี้ยังขุดลอกแค่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ
อ๋อยังสิเอาอีกอยู่เนาะ
ยังจะเอาอีกต่อไปอีกยังจะรอยังไม่มีงบประมาณนะ
อ๋อตัว งาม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  งามที่สุดพ่อแม่พี่น้องอันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลงนี่
อันนี้น้ำน้ำน้ำคือฝนตกนะครับฤดูฝน
ขึ้นแล้วแม่นบ่นี่
ครับน้ำ
เคยแล้งอยู่บ่น้ำหนองบักดอน
ไม่เคยมีไม่เคยมีแล้ว
น้ำจักเอามาจากไส
ครับมาจาก แหล่งน้ำอูนมาครั้งกับลมมามันก็ไหลมาหนีกันครับมันมันไปถึงนู่นนะครับแหล่งน้ำอูนไปนะครับ
อืม อ
สายืน้ำมาจากน้ำอูนน้ำอูนห่างจากนี่ก็เจ็ดกิโล
ม อืม
มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติไปนู่นกับน้องป่าไปแล้วนะครับเนาะ
อืม
ปลาตอนงวดแรก
หันหน้ามาพี่
ผมผ่าปลาไม่ได้ปลาสักตัว
เอา เฮ็ดได้ได้คือบ่ได้
ผ่าปลาคนมาหมดเต็มหนองบักดอนเนี่ยคนเนี่ยเต็มหมดเนี่ยผ่าปลาแต่ที่นี่ชาวบ้านที่มาเนี่ยมาผ่าปลาเนี่ยไม่ได้ปลาสักตัว
เป็นหยัง
เพิ่นบ่ให้เจ้าที่บ่
โอ้มีเจ้าที่เฝ้าเฝ้าหนอง
ครับ
มีเจ้าที่บ่
มีครับเจ้าที่เจ้าน้อง
เอาพาไปเบิ่งไปพาไปเบิ่งไป
เจ้าที่เจ้าน้องครับ
ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเมอละเมอ